โชคดีครับ กันในไปเล่นในการไปเล่น Japan พี จี เอ Championship
ก็ดีใจมากครับ ก็เรียกว่า บอกไม่ถูกเลยครับ คือ ตั้งแต่บาดเจ็บมาคือความมั่นใจมันก็หายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ เพิ่งได้มาซ้อมหนักจริงๆ ก็อาทิตย์ก่อนแหลมฉบังเองครับ ก็พยายามซ้อมหนักก็อยู่กับอยู่กับมันทั้งวันนะครับ ก็คืออ่าขึ้นมากรุงเทพแล้วก็ภรรยาก็ยังอยู่ที่พังงาอยู่ ก็ได้อยู่กับมันเต็มที่ครับ ก็ไม่ได้คาดหวังที่จะชนะ แต่คือว่าคาดหวังว่า เราสามารถพัฒนาเกมไปถึงจุดเดิมได้หรือเปล่า ก็มอง ก็เก้าหลุมแรกก็อ่า feeling มันไม่ได้ครับ ก็มันก็ลูกกลมๆอะครับ ก็บอกไม่ถูกก็คือพอเบอร์ดี้ลงหลุมแปดมันก็ ลายยากครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามันจะลงด้วย คือน้องเลลงไปก่อนก็เห็นลายแล้วครับ แต่ก็คืออ่าก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ พอมันลงไปก็เหมือน มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ก็คิดว่า อ่ะก็ลองดูสักตั้งหนึ่ง เพราะว่า ตอนนั้นก็ ไม่ได้คิดเลยว่าว่า ผู้นำก็แปดแล้วครับ แล้วก็เหมือนคิดว่าคงตามไม่ทันกับฟอร์มการเล่นนี้ครับ พอมันมาเรื่อยๆก็พยายามมองไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ ก็ พยายามไม่คิดถึงถึงแชมป์ครับ ถึงแม้ว่า ใจมันก็มันมันก็คิดคิดอยู่ครับอยู่ข้างหลังแต่ว่า ก็เต็มที่ครับ แล้วก็ เดวิดกับเลก็ เล่นกับน้องมาขับเคี่ยวกันมามันมากครับ ก็ลุ้นจนถึงหลุมสุดท้ายเลยครับ คิดว่าถ้าเกิด น้องพิชลงไปหลุมนั้น ผมว่ามีโอกาสเพลย์ออฟสูงมากครับ สุดท้ายนี้อยากขอบคุณทางครอบครัวนะครับ ที่คอย เชียร์มาตลอดนะครับ ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาขอบคุณภรรยาครับ แล้วก็ลูกที่ ตามมาถึงสนามเลยครับ แล้วก็ อยากขอบคุณทาง All Thailand นะครับ ที่จัดแมตช์ดีๆอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณสนาม ระยองกรีนวัลเล่ครับ สนาม condition ดีมากครับ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาเล่นแล้วก็ชนะที่สนามนี้ครับ